สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์ภูมิทำนายดวงเหมือนเช่นเคย คลิปนี้จะมาวิเคราะห์การถอดรหัสเลขดวงดาวนำโชค ประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 นะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปของคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษหรือเกิดช่วงระหว่าง 16 เมษายนถึง 15 พฤษภานะครับ หากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีเมษแต่ถ้าท่านรู้เวลาเกิดหรือรู้เวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีเมษอย่างที่ท่านเข้าใจอาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ ฉะนั้นหากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิด คุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณ มีข้อดีข้อเสียมีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้าง หากคุณรู้คุณก็จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดอีกต่อไป ฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับ ฉะนั้นคลิปนี้เรามาดูนะครับว่าชาวลัคนาราศีเมษในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 ซึ่งวันนั้นตรงกับวันเสาร์ขึ้น 11 ข้ามเดือน 12 ปีมะเสง ผมได้วิเคราะห์ตามหลักของโหราศาสตร์ตามหลักของดวงดาวแล้ว มีดาวดีเลขเด่นอยู่ 3 หมายเลข ฉะนั้นเรามาดูหมายเลขแรกก็คือหมายเลข 1 หรือดาวอาทิตย์นั่นเอง ซึ่งดาวอาทิตย์เพิ่งจะย้ายมาหมาดๆนะครับ ไม่นานนี้เองตั้งแต่วันที่ 18 ตุลาที่ผ่านมา และวันนี้เลข 1 ดาวอาทิตย์ก็เล็งที่ลัคนาราศีเมษ การเล็งกันย่อมส่งผลในการออกแทบจะชัดเจนเลยทีเดียว ฉะนั้นเลข 1 เป็นเลขหลักเป็นเลขนำร่องนะครับ เลขเด่นอีกหนึ่งหมายเลขก็คือเลข 4 หรือดาวพุธนั่นเอง ซึ่งดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ แต่ในวันนั้นเล็งที่ลัคนาราศีเมษร่วมกับดาวอาทิตย์หรือเลข 1 นั่นเอง ฉะนั้นเลข 4 จึงเป็นเลขที่ไม่ควรจะมองข้ามโดยเด็ดขาดนะครับ แล้วก็เลขรองตัวสุดท้ายคือเลข 2 เลข 2 เป็นดาวจันทร์ เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ แต่ในวันนั้นโคจรตกในเรือนของลาภะหรือโชคลาภนั่นเอง ฉะนั้นเลข 2 ก็เป็นเลขที่ไม่ควรจะทอดทิ้งโดยเด็ดขาดนะครับ ฉะนั้นทั้ง 3 หมายเลขนี้ท่านสามารถเอาไปจับคู่ เอาไปผสมผสานกับเลขดังเลขในกระแส หรือเลขที่ท่านได้มาจากสถานที่ใดได้มาจากอาจารย์ท่านใดก็แล้วแต่ไม่แน่ครับ การจับคู่กันของท่านอาจจะทำให้ท่านถูกรางวัลใหญ่ด้วยเช่นกัน ฉะนั้นทั้ง 3 หมายเลขนี้ขอสรุปตอนท้ายกันพลาดกันลืม เผื่อท่านจดไม่ทันมีอยู่ 3 หมายเลขก็คือหมายเลข 142 ย้ำนะครับ 142 ฉะนั้นใครเกิดลัคนาราศีเมษเตรียมความรวยความเฮงความปังกันทุกๆคน และอย่าลืมชมคลิปนี้แล้วกดหัวใจกดแชร์กด repost คลิปนี้เยอะๆด้วยนะครับ ขอแจ้งข่าวสักนิดหนึ่งในแต่ละวันผมจะมีการไลฟ์สดดูดวงให้ท่าน1คำถามที่ท่านอยากรู้มีคำตอบ เพียงแต่ท่านต้องไปเตรียมข้อมูลเบื้องต้นคือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็1คำถามสำคัญเพราะส่วนใหญ่หลายๆท่านเข้าใจวันเกิดเข้าใจปีเกิดเข้าใจในเรื่องของลัคนาราศีเกิดเข้าใจผิดหมดฉะนั้นท่านดูในไลฟ์ของผมแล้วท่านจะเข้าใจดวงชะตาของท่านอย่างถูกต้องเพราะผมแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบว่าท่านเกิดวันนี้เกิดปีนี้แล้วก็เกิดราศีนี้นะครับฉะนั้นผมจะไลฟ์สดตั้งแต่6โมงเช้าเป็นต้นไปจนถึง8โมง2ชั่วโมงเต็มๆคุณจะได้รับข้อมูลคำทำนายตามพื้นฐานดวงชะตากำเนิดเดิมในระดับมืออาชีพเพราะผมมีประสบการณ์ในการทำนายดวงมากว่า 20 ปีสามารถให้คำแนะนำกับท่านได้อย่างชัดเจนตรงไปตรงมาไม่เดาไม่เมคไม่มั่วไม่อวยด้วยนะครับฉะนั้นวันนี้6โมงเช้าเราพบกันในไลฟ์สดนะครับ